ชื่ออะไรทำงานอะไรคะ
ปักกิ่งค่ะ เป็นเลขา
ชื่อบีมค่ะเลขาเหมือนกัน
ชื่อดริงค่ะ receptionist
ชื่อเมย์ค่ะ Admin Assistant
น้ำผึ้งค่ะ
เลขาของ3อย่างที่ต้องพกไปทำงานด้วยตลอดคืออะไรคะ
กระจกลิปสติกน้ำหอม
โทรศัพท์กระเป๋าเงินพกร่มค่ะช่วงนี้
มือถือเครื่องสำอางสติตัวเอง
อันนี้นับไหมคะ
ปกติแล้วเราเป็นคนแต่งตัวสไตล์ไหน
ก็ได้หมด
ชาวร็อกชาวพัง
คงไม่ขนาดนั้นขายาวแล้วก็แบบเสื้อขอบ
เซ็กซี่นิดนึง นี่คือแบบธรรมดา
ก็ประมาณชุดนี้ถ้าทำงานก็จะมีเสื้อคลุม
มีคนเคยซื้อของอะไรให้เราแบบแพงที่สุด
กระเป๋าหลักหมื่น
เคยไปซื้อให้ใครแบบแพงที่สุด
อุ้ย <laughs> สายเปย์ค่ะ
นาฬิกาน่าจะ30,000นิดๆ
ไม่เคยคนไป
ตอนที่เราทำงานให้ energy ตัวเองเท่าไหร่
เกินร้อยนะคะ
เกินร้อยเหมือนกันทำงานคู่กัน
100 เต็ม 10เกิน 80 เย็นวันศุกร์ก็อาจจะลดลงมานิดนึงใช้มาเยอะแล้ว
เราไม่มี energy เรามีวิธี boost มันยังไง
หาอะไรทาน
ของเปรี้ยวของแซ่บ
ใช่ค่ะให้ตื่นๆนิดนึง
เติมหน้าค่ะ เพิ่มความมั่นใจคือ
ถ้าอยากสตาร์ทปังพลังสวยดื่ม ReadyEnergy Drink นะคะ ให้คุณไปต่อให้สุดแบบสวยๆ มีโกจิเบอร์รี่ ดื่มง่ายอร่อยด้วย พร้อมไปสุดทุกความเป็นคุณ หาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven